สวัสดีครับ สวัสดีเช้าอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านสวนหลังน้อยคอยรักของเฮาคือเก่าคือเดิมครับ กับมื้อนี้คือเวียนมาบรรจบครบรอบ คือต้นทุเรียนเฮาอายุได้ประมาณ 2 เดือนกับอีกประมาณ 10 มื้อครับ คืออาการที่เราปลูกก็แทงยอดดีครับ แทงยอดดีมาก แล้วก็การเดินใบก็ดี แต่ว่าปัญหาก็คือใบของเขาจะเหลืองจักหน่อยครับผม ก็เลยได้ถามกูรูหลายๆ ท่าน ก็คือกูรูหลายๆ ท่านบอกว่า หนึ่ง มันจะขาดธาตุอาหารรอง อาหารเสริมนะครับ ซึ่งเป็นพวกสังกะสี เราก็เลยทำการเอาพวกธาตุอาหารรองมาพ่นให้กับทางใบนะครับผม วันนี้เราก็ได้ทำการพ่นเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็อุดมการณ์ที่เขาถามว่า เขามีความรู้เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนไหมนะครับ บ่าวภูไทก็คือ ก็อาศัยศึกษาด้วยใจที่มีความมุ่งมั่น ใจที่เราต้องการที่จะทำนะครับ ก็เลยศึกษาเรียนรู้ไปด้วยๆ กัน ไปพร้อมกันนะครับ พวกคลิปวิดีโอต่างๆ ที่ทำขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ยังไม่ปลูกนะครับ อยากคนหันเข้ามาปลูกต้นทุเรียนกัน หรือว่าปลูกไปพร้อมกันนะครับ หรือเราอาจจะแชร์ประสบการณ์ที่เราได้ทำร่วมกันนะครับ ไปด้วยกันนะครับ สำหรับผมปลูกมา 2 เดือน ปัญหาที่หนักๆ คือยังไม่มีครับ ยอดแทงดีมาก รากก็เดินดี โรคเชื้อราก็ยังไม่มี พวกเพลี้ยพวกหนอนก็ยังไม่ลง เพราะว่าปัญหาพวกนี้ก็คือ เกิดจากที่เราป้องกันไว้ก่อนครับ ทุกวันนี้ผมก็ป้องกัน หนึ่ง ไตรโคเดอร์มา ฉีดกันเชื้อรา กันหนอน กันเพลี้ย แล้วก็เร่งฮอร์โมน สามสี่รายการ นี่ที่ผมทำลงไปก็ถือว่าโอเคนะครับ ยอดเดินดี ไม่มีเชื้อรากันนะครับ แล้วก็คนหลายๆ คนอาจจะชมแล้วก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ที่ต้องการจะปลูกต้นทุเรียนนะครับ ก็เลยให้ปลูกไปพร้อมกันดีกว่านะครับ มื้อนี้ก็เลยอยากเอาคลิปสั้นๆ เล็กๆ น้อยๆ มาเว้ามากล่าวสู่ฟังสำหรับพี่ๆ อ้ายน้องทุกคนนะครับ แต่คลิปเต็มๆ ก็คือ เดี๋ยวเข้าไปเจาะลึกอยู่ในช่องยูทูบของคนบ่าวภูไทพลัดถิ่นนี่เด้อครับเด้อ เพราะว่าเราจะลงขั้นตอนในการทำเกษตรนะครับ อยู่ที่สวนของเรานี่ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกไผ่ กล้วย ปลูกอ้อยสุพรรณบุรี ปลูกผักหวานป่านะครับ ซึ่งของเรา ก็มีหมดอยู่ในสวนของเรามีครับ อ้อย สุพรรณบุรี กล้วย ไผ่บงหวาน ผักหวานป่านะครับ ซึ่งเราก็เอามาลง ก็คือจุดประสงค์ก็คือเฮาเข้ามาอยู่ในสวนเราสามารถเก็บผลผลิตได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะมีปลา ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ เจาะบาดาล ถ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูงานดูระบบตัวอย่างก็เข้ามาดูได้ครับ ทางสวนของเฮาพร้อมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ที่จะเข้ามาชมงานดูงานของเรานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามาเข้ามาดูเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นไอเดีย เพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็สำหรับคนหลายๆคนครับผม เชิญเข้ามาได้ครับ เชิญเข้ามาได้เลยครับ บ่าวภูไทพลัดถิ่น มิได้หวงห้ามครับ ผู้ใดแวะไปผ่านไปผ่านมา แวะเข้ามาดูชมได้ครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวภูไทพลัดถิ่นก็ขอกล่าวคำว่า ขอให้ทุกท่านมีความสุขหลายๆ และก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี สวีดัส สวัสดี บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ